มา กินน้ำหรอ กินน้ำไหมครับ โอเค โอ้ เอาน้ำ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้พามาดูบรรยากาศ แถวบ้านจ่าเองครับ บ้านจ่านี่อยู่บ้านนอกบ้านนอกของอเมริกาที่ไกลจากตัวเมือง ไกลจาก LA หรือลอสแอนเจลิสเกือบ 2 ชั่วโมง ไกลจากซานดิเอโกเกือบ 2 ชั่วโมง ไกลมาก ๆ ครับจ่าอยู่พื้นที่ก็จะเป็นทะเลทราย ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาว ก็จะมีเขียวนิด ๆ หน่อย ๆ แต่ถ้าช่วงฤดูร้อนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ต้นไม้เหล่านี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลหมด เพราะว่ามันแห้งแล้งมากๆ น้ำมาไม่ถึง ฝนตกอาจจะปีหรือ2-3 ครั้งต่อปี ไม่เยอะจริง ๆ ครับ พามาดูบรรยากาศ แล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นจ่าเอาน้ำให้น้องหมากินนะครับ โอ้ร้อนเหรอลูกร้อนเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าทำคลิปแล้วรีบกลับไปบ้านแล้วนะ อดทนครับวันนี้เรามา hiking เราพามาเดิน พาน้องหมามาเปิดหูเปิดตา แต่นี่แหละครับชีวิตประจำวันของจ่าทุกๆเสาร์อาทิตย์จ่าก็จะเดินให้เวลามากหน่อย ทุกทีถ้าจันทร์ถึงศุกร์จ่าก็จะเดินสั้น ๆ แล้วเดินกลับบ้าน แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวลาเยอะหน่อยก็จะมาเดินประมาณนี้ครับ เอาน้องหมามาเดินเอามาวิ่งขึ้นเขาไปนะ โอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ วันนี้จ่าขอทำคลิปมีท่านหนึ่งได้คอมเมนต์มาใน YouTube และเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจมากๆ ในการที่ว่าอยากรู้ว่าหลายเชื้อชาติไปปะปนในกองทัพ ทางกองทัพไม่กลัวมีสายลับ เข้าไปล้วงข้อมูลเหรอครับ เพราะเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทันสมัยหลาย ๆ ประเทศ ก็อยากจะเอาเพื่อความลับมาวิจัยกันทั้งนั้นปลอในทางกองทัพเขาตรวจเข้มไหมครับ เรื่องประวัติคนที่จะเข้าปลอเพิ่งมาติดตาม
อย่าลืม
Subscribe.
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด ตอนนี้ก็นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมา 19
ค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็น ทหารเรือมากน้อยแค่ไหนต้องตามมาดูครับ
ก่อนอื่นคุณธรรมศาสตร์นะครับ กล่าวชื่อเลยนะครับเพราะว่า จะขอต้อง ขอบคุณจริงๆครับว่า กับคำถามแบบนี้จะพร้อมและน้อมรับที่จะช่วยนะครับจะช่วยแล้วก็ พูดยังไงอะ ไม่ใช่ว่าช่วยดิมาตอบคำถามเลยเพราะเป็นคำถามที่ดีมาก คือ เจ้าหน้าที่ของอเมริกาเนี่ยไม่ว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างๆที่มีในอเมริกาเนี่ย ส่วนมากแล้วเขาไม่ค่อยโคหากัน เขาไม่คุยกัน เพราะเขาเชื่อในประสิทธิภาพและความสามารถและมาตรฐานของกระทรวงนั้นๆทำไมจ่าถึงพูดเรื่องนี้เหรอครับเพราะว่า ขั้นตอนหรือกระทรวงกลาโหมที่รับคนเข้ามาเนี่ยเราก็มีการตรวจตราหรือว่าการวิธีขั้นตอนสมัครมาในระดับหนึ่ง แต่มันมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่ทุกคนที่จะได้คือ ถ้าใครที่เกิดในอเมริกาก็สบายไปแล้วสมัครได้เลยทหาร แต่ถ้าใครไม่ได้มาเกิดที่อเมริกาเขาต้องไปขอวีซ่าแล้วถ้าขอวีซ่าแล้วเขาได้ใบเขียวมาอย่างไรเดี๋ยวก่อนนะน้องหมาจ่าไปไหนเนี่ย มานี่มานี่ไม่เอาลูกไม่ไปไกลลูกมานี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานะของคนที่มาวีซ่าก่อนเขาเปลี่ยนใบเขียวมาได้อย่างไรแล้วขั้นตอนเหล่านั้นมันผ่านมือจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่านมือของอีกกระทรวงหนึ่งที่เขาต้องตรวจตราว่า คนเหล่านี้เนี่ยจะได้สถานะใบเขียวหรือว่า permanent resident หรือ I-551 หรือใบที่อนุญาตให้อยู่ในอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพอเมริกาเขาเคารพ และเชื่อมั่นในมาตรฐานของกระทรวงนั้น ที่ทำขั้นตอนตรวจตรา คนที่จะได้ใบเขียวเหล่านั้นและคำถามนี่ไม่ใช่คำถามแบบ คุณอย่างนี้มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่คำถามง่ายๆเป็นคำถามที่ แบบว่า ถ้าอเมริกาสู้รบ คุณพร้อมที่จะหยิบปืนหรือว่าปกป้องอเมริกาไหม คุณ จะต่อต้านอเมริกาไหมมันจะเป็นคำถามแบบนั้นเลยแล้วนี่เป็นคำถามไม่ใช่คำถามของกองทัพนะครับเป็นคำถามของกระทรวง USCIS หรือว่ากระทรวง Homeland Security Department เนี่ยที่เขาจะอนุมัติให้คนต่างด้าวหรือว่าคนที่ไม่ใช่เกิดในอเมริกาเนี่ยให้ได้ใบเขียวแล้วมันเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับ ประเด็นสงครามประเด็นว่าคุณจะปกป้องอเมริกาไหม มันมีคำถามแบบนี้เยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกากองทัพอเมริกากลัวไหมจ่าเชื่อว่าเขาก็แอบกลัวแต่ด้วยการที่ว่าเราเชื่อมั่น และ และเคารพมาตรฐานของกระทรวงที่ตรวจตราแต่ละคนที่จะได้สิทธิ์ที่อยู่ในอเมริกาแล้วพอเขาได้ใบตัวนั้นมาแล้วเนี่ยทางกองทัพก็ถือว่า คุณคือคนอเมริกันหรือว่าเป็นคนที่พำนักอยู่ในอเมริกาที่สามารถสมัครได้และเราจะไม่มองเขาว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นคนสายลับหรือเปล่าถึงแม้กระทั่ง background หรือว่า original ประเทศของเขาจริงๆแล้วเป็นอิหร่านอิรักรัสเซียจีนหรือว่าประเทศต่างๆที่สมัครเข้ามา แล้วถ้าที่จ่าพูดได้เต็มปากเพราะจ่าทำงานตรงแผนกนั้นไงที่รับมาเนี่ยแล้วลองคิดดูสิครับว่าถ้าคนนั้นเคยเป็นอิหร่านมาก่อนแต่เขามีใบเขียวแล้วเขาผ่านขั้นตอนทุกอย่างที่กระทรวง อีกกระทรวงหนึ่งที่ตรวจตาว่าคนคนนี้ จะสามารถมาเป็นทหารมาเป็นพำนักอยู่ในอเมริกาได้ไหมถ้าเขาผ่านตรงนั้นแล้วทหารอย่างเราเนี่ยถ้าเรารับเข้ามาเราจะไป label เขาหรือว่าไปเหมือนเหยียดเขาว่าเฮ้ยไอ้นี่มันอิรักอิหร่านไอ้นี่มันจีนเนี่ยไอ้นี่มันจะมาล้วงความลับทหารทำไม่ได้ครับ นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าเรื่องของความลับเนี่ยทางกองทัพก็จะมีการตรวจตราอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นว่าคนนี้เขาจะมีความลับแบบลับแค่ความลับหรือความลับสุดยอดหรือว่าความลับที่มีบางคนรู้เท่านั้นมันจะมีระดับอีกไปหลายระดับนะครับแต่ละคนก็ต้องผ่านการตรวจตราการตรวจหลายๆอย่าง อันนั้นก็จะเป็นของทหารอีกทีแต่ว่า ของอเมริกากองทัพอเมริกาเราทำกับทุกคนเราทำกับคนที่เป็นใบเขียวเราทำถึงกับคนที่เกิดที่นี่แล้วเพราะว่าเราต้องดูเขาว่าคนนี้เขาเป็นหนี้มีหนี้มีสินไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะขายข้อมูลเพราะว่าเขามีหนี้มีสินเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ขั้นตอนการตรวจว่าคนคนใดบุคคลใดจะได้ความลับสุดยอดหรือว่าความลับของกองทัพเนี่ยเขาก็จะถูกตรวจมาอีกระดับหนึ่ง แต่ตรงนี้เนี่ยกองทัพทำกับทุกคนหมดไม่ว่าคุณจะเป็นใบเขียวหรือว่าอะไรนะครับ ย้อนกลับไปอีกทีถ้าใครสมัครเข้ามาและมีเพียงแค่ใบเขียวหรือว่า Permanent Resident Card หรือว่า I-951 อะไรประมาณนี้ เขาไม่สามารถทำงานอะไรที่มีความลับได้ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนสถานะจาก สัญชาตินั้นๆ กลายมาเป็นสัญชาติอเมริกัน แล้วจะมีความลับ อีกบางงานที่เข้ายากมากนะครับ อย่างกับพวก Intelligence หรือพวกข่าวกรองเนี่ยถ้าถึงแม้คุณเป็น American Citizen แล้วแต่ว่าภรรยาคู่สมรสของคุณยังเป็นสัญชาติอื่นอยู่ หรือแม้ว่าพ่อแม่ของคุณเป็นสัญชาติอื่นอยู่เขาก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีขั้นตอนที่ทางกองทัพ คัดกรองมาอยู่แล้วกว่าที่จะมาถึงงานต่างๆที่เขาจะสามารถเข้าถึงได้ ครับ นะ จ่าขอจบคลิปแบบนี้แล้วกัน ถึงแม้จะมีขั้นตอนเยอะแยะไปหมดขั้นตอนที่ทางกองทัพเชื่อมั่นว่ากระทรวงอื่นจะตรวจตราข้อมูลต่างๆนานาแล้ว สุดท้ายมามันก็ยังมีเล็ดรอด และมีการสูญเสีย ไม่ว่า จะ เป็นเหตุถึงชีวิตยิงกันตายในค่าย มีอยู่ครับ ขั้นตอนเหล่านี้มันก็ไม่สามารถหยุดผู้ร้ายได้ครับแต่ว่าด้วยเสรีภาพและ ความเชื่อใจของทางกองทัพ มันเลยอาจจะเป็นจุดอ่อนของกองทัพ จ่าก็ไม่รู้ จ่าอยากจะย้อนไปสิ่งที่จ่าได้พูดตอนเปิดคลิปนะครับ คนที่จะได้พำนักอยู่ในอเมริกาถึงแม้ไม่ได้เป็นสัญชาติอเมริกันแต่เป็นเพียงแค่ ใบเขียวหรือ Resident Card คนเหล่านี้เขาถูกคำถาม จากทางกระทรวงว่าคุณพร้อมหรือเปล่าจะช่วยกอบกู้อเมริกาหรือว่าคุณจะเชื่อฟังคำสั่งของ ผู้ออกคำสั่งในช่วงสงคราม คำถามที่จ่าอยากจะถามย้อนไปกับหลายๆท่าน ที่มองหรือคิดว่าจ่าทรยศประเทศชาติไทย เพราะจ่าเป็นทหารให้อเมริกันจ่าอยากจะบอกครับถ้าคิดแบบนั้น คนเหล่านั้น ที่ได้ใบเขียวที่ได้มีสถานภาพได้อยู่ในอเมริกา แล้วพวกเหล่านั้นคนเหล่านั้นถึงแม้เขามาทำงานร้านอาหารหรือทำงานร้านอย่างอื่นแต่เขาได้สิทธิที่อยู่ในอเมริกาแล้วคนเหล่านั้นเขาไม่ได้ทรยศประเทศชาติเลยครับ ฝากคำถามไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย โลกมันอาจจะไปไกลแล้วพวกคุณยังหยุดอยู่กับการที่ว่าต้องหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับยังไงจ่าขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันคลิปนี้พามาดูบรรยากาศยังไงจ่าขอเดินไป พาน้องหมาไปเดินต่อนะครับแล้วไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ